วัสดีครับวันนี้ Sandto Shop จะมาสอนน้องใส่สายพานแอร์ไดชาร์จนะครับผมของรถ Toyota Vios นะครับผมสายพานก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับผมอ่าเรามาดูหมายเลขสายพานครับผมเป็น สี่ พี เค หนึ่งสองสี่ศูนย์นะครับผมในกล้องเห็นชัดไหม สี่ พี เค หนึ่งสองสี่ศูนย์นะครับผมอ่ะเรามาเริ่มใส่กันเลยครับผม เดี๋ยวเราไปดูลายสายพานกันก่อนนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาใส่กันนะครับผม หลังจากที่น้องๆดูลายสายพานแล้วครับผมเราก็มาใส่กันเลยนะครับผม ไปครับผม ยัดเข้าไป
มันตึงอ่ะตอนนั้นมันตั้งแยก
เข้ามาตรงนี้ครับ เออ เอาเข้าไปเข้าในร่องครับผมด้านล่างไม่เข้าสายพานมัน เอาดึงไว้นะดึงนี้ ดึงไว้ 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 สายพานมันแข็งนะผมจะใส่ยากแล้วทีนี้เราก็ เลือกเอามาหน่อย เอาในชาลงมานิดนึง เอามาสิเอามา โอ้โหเอามาหน่อยได้ไหมจริง เอาดีๆก็ได้นะ แล้วลัง ครับผมเดี๋ยวจะมาเข้าได้เลยวางก่อนก่อนนะครับผมแล้วก็ใส่ตามลายสายพานที่เราดูมานะครับผมใส่ได้เลย โอเคเข้าไปที่เรียบร้อยแล้วครับผม ทีนี้เวลาตึงนะครับผมเราจะใช้เป็นเหล็กตัวนี้เป็นเหล็กงัดยางนะครับผมเราจะใช้งัดออกมานะครับผมเราต้องดูด้วยมีเซ็นเซอร์อยู่นะครับผมมีเซ็นเซอร์อยู่เดี๋ยวจะโดนเซ็นเซอร์เสียหายครับแล้วก็ค่อยงัดออกมานะครับผมงัดช่วงด้านล่างจะไม่มีเซ็นเซอร์นะครับผม งัดแบบนี้ก็ได้ไม่มีเซ็นเซอร์ครับ แต่มันก็ไม่ไม่กึ่งกลางนะอยากได้แบบนี้มากกว่าแต่ว่ามันแรงมันไม่ค่อยออกถ้าอย่างนี้จะออกแรงได้ดีกว่า ตึงไหมเอาตึงหน่อยเพราะว่า Vios มันชอบสายพานก็ ตึงก่อนตั้งหลักก่อนนะครับผม เดี๋ยว พอเราขันตึงแล้วครับผมเราก็จะขันน็อตเบอร์สองตรงนี้แล้วตรงนี้ตอนแรกเราขันตรงนี้ก่อนนะครับผมเราดึงให้ตึงแล้วขันที่ตรงนี้ไว้เราขันได้ให้ชิดก่อนนะครับผมเวลาขันยึดจะได้ขันง่ายครับผมโอเคแค่ชนนะครับผมให้เลื่อนได้ครับผมทีนี้เราก็จะมาดึงนะครับผม ดึงออก ตึงไหม เอาไปได้ไหม ก็ขันให้แน่น แล้วก็ยึดยึดให้แน่นนะครับผม แน่นเลยเพราะว่ามันชอบคลาย
นานไปเดี๋ยว
มันไม่คลายมันมันหย่อนหย่อนเร็วได้ยังไงไม่รู้สายพาน เอ่อที่ที่เคยเจอแล้วเราขันแน่นขันตึงแล้วนะแต่ว่าใช้ไปสักพักสายพานก็จะเริ่มมันน่าจะคลายตัวเป็นที่สายพานแล้วเราก็ต้องมาปรับตึงเพิ่มขึ้นอีกครับผม ทีนี้อันนี้มันก็จะตึงมากๆเลย อันนี้มากเรื่องน็อตก็ไหว ส่วนเบอร์สิบสี่ด้านล่างนะผมเราไม่ได้คลายนะมันมันก็แค่ขันแน่นเฉยๆเราก็ปล่อยมันนะผมแต่ว่าถ้าเราจะขันแน่นเพิ่มก็เดี๋ยว จริงๆก็ต้องขันนะแต่นี่มันมันไม่ได้ขันแน่นไว้นะครับผมเดี๋ยวผมจะลองขันแน่น ว่า เอาเดี๋ยว ถ้าสมมติว่าเราไม่อยากขันลำบากครับผมขันยากรอบหน้าเราก็ไม่ขันแน่นนะตรงนี้แต่เราจะขันแน่นเพิ่มก็ได้ครับผม ขันแน่นไปเลยนะ นี่น่าจะแน่นนะน้ำก็ตึงครับ ขันยากนะ โอ้โหนี่ขันยากเลยใช่ ขันยาก โอ้โหจริงไม่ลงแล้วครับผม ไม่ลงแล้ว โอเคก็ว่าไปทันเรียบร้อยครับผมก็เราใช้เหล็กงัดยางงัดขึ้นมาให้ตึงนะครับผมแล้วก็ขันน็อตตัวที่หนึ่งขันขันตัวนี้ก่อนนะครับผมยึดตัวนี้ก่อนยึดแน่นนะครับผมยึดตัวนี้แล้วก็ยึดตัวซ้ำครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นครับผมก็วิธีการใส่สายพานแอร์ไดชาร์จของรถ Toyota Vios ปีสองพันสามนะครับผมก็มีขั้นตอนดังนี้นะครับผมก็กดไลค์กดแชร์นะครับผมให้น้องๆนะครับผมที่สนใจในเรื่องการซ่อมรถนะครับผมได้มาเรียนรู้นะครับผมเกี่ยวกับการซ่อมรถนะครับผมกับ Sandto นะครับผม Sandto ก็จะมีการซ่อมรถนะครับผมมานำเสนอมาแนะนำน้องๆกันนะครับผมก็เข้ามาเรียนรู้กันได้นะครับผมกดไลค์กดแชร์ให้ Sandto ด้วยนะครับจะได้ชอบขอบคุณครับ